ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ สวนกระท่อมลุงจรนะครับที่จังหวัดปทุมธานี อำเภอสามโคกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูไม้ในกลุ่มแคคตัสกันนะครับ หลากหลายสายพันธุ์เลยที่นี่ เราเป็นสวน เก่าแก่สวนแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไม้กัน ที่นี่คือบอกได้เลยว่าไม้ ใหญ่ๆไม้เก่าๆนี่เยอะมาก นี่อันนี้ก็เป็นกลุ่มพวก ถังทองแล้วก็พวกเล็บเหยี่ยว โอ้ต้นนี้สวยมากเลย ต้นนี้เป็นเล็บเหยี่ยวด่างนะครับ มีพวกเฟอร์โลแคคตัส นี่ ต้นนี้เป็นฝักของเขา กลับมาที่ต้นนี้อีกทีอยากได้มากเลยต้นนี้ โอ้สวยอะ นี่เล็บเหยี่ยวเหรอเนี่ย
อืม เหมือนเล็บเหยี่ยวแต่ทำไมมัน รูปร่างมันแปลกๆนะ
เล็บเหยี่ยว เล็บเหยี่ยวหนามสั้น
หรอ ตอนแรกคิดว่าถ้ามันโตแล้วมันจะเป็นกลม
โอ้ นี่ไงที่อยากได้
ๆนู่นๆข้างหลังมีฝัก
เล็บเหยี่ยวด่าง นี่เล็บเหยี่ยวด่าง
<laughs> อืม น้องเห็นปะมีฝักด้วย
เราเดี๋ยวนี้ให้แตงพาเที่ยวสวนกระท่อมลุงจร
นี่ ต้นนี้ต้นอะไร คล้ายๆยิมโนแม่ลูกดกเนาะ แต่คิดว่าไม่ใช่แต่คล้ายแต่จะบอกว่ามันใหญ่แล้วมันก็ด่างเนี่ยต้องมาดูทางนี้ ด่างแล้วก็ใหญ่มากกระถางประมาณ15 นิ้วได้ไหม แง่ดูมือแตงดิอุ้ยโอ้ย โดนทิ่ม
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มาก
ที่นี่นี่ใครที่มาแล้วสนใจต้นไม้นะครับที่นี่เขาจะไม่มีการติดป้ายราคาไว้
ใช่
ถ้าสนใจต้นไหนเราก็ต้องหยิบไปให้คุณภูเขาเขาเดี๋ยวเขาจะบอกราคาเราอีกทีนึง
หยิบใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปวางไว้แล้วก็พี่ภูเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่ต้นนี้เท่าไหร่
นี่ครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มยิมโนด่าง
ใช่ ยิมโน อันนี้จะเป็นยิมโน ด่างทั้งหมดเลยอันนี้สวยมากเลย ติดดอกแล้วด้วย นี่ดูต้นนี้สินี่ นี่เดี๋ยวหยิบให้ดู เห็นไหม แต่ละต้นนี่คือแบบสามสีสามต้นสามสีเลยนะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะถ้าอยากรู้ต้องหยิบไปให้พี่ภูเขาดู <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรา
ไลท็อปนี่เขาคล้ายๆก้อนหินนะทรงคล้ายๆก้อนหิน
เหมือนหินอ่อน
นี่เยอะเลยใครที่ ชื่นชอบไลท็อป
นี่ต้นนี้สวย ต้นนี้ลายแปลกมากเลย มันเป็นเพราะมันเหี่ยวเหรอหรือไง <laughs> มันเหี่ยวไหมคะ น่าจะเหี่ยวนะต้นนี้
เรามาถึงนี่ก็ประมาณ5 โมงก็
5 โมง 5 โมงครึ่ง
แด ดแรงมาก
แดดค่อนข้างแรง พี่ชาดูต้นนู้น
อันนี้ก็เป็น
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นไม้ที่อยู่ในกลุ่มที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้น่าจะเป็นตระกูล
ด่างด้วยนะ
ไมโอสติกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้แอสโต
ช้าง
คือไม้ตรงนี้นี่เป็นไม้ที่มีอายุเยอะ แล้วก็สวยด้วย
อันนี้ว้าวแบบ ว้าว ว้าว
นี่นะครับ ไม้ที่ขนาดประมาณเนี้ยใช้เวลา เป็นสิบสิบปีนะกว่าจะโตใหญ่ขนาดนี้ได้ โอเค
นี่ยิมโนต้นนี้สวย ยิมโนฟอร์มกอเลย
นี่อันนี้ยิมโนด่าง
ต้นใหญ่มาก
ร้อน <laughs> เหงื่อเต็มตัวเลย
ใช่ นี่ดูช้างต้นนี้สิ ช้างต้นนี้สวยมากเลย
นี่ อันนี้เป็นสายพันธุ์ช้างนะครับ
เต้าแบบ
ดอกน่าจะบานไปแล้ว
เต้ามาหือมามาก
ต้นใหญ่ โอเค
อันนี้เป็นอะไร เฟอร์โล
เราก็พาดูกันยาวๆไปเลย ก็จะมีพวกแอตโตด่าง เทอร์บิ โลโฟ ก็จะรวมอยู่หลากหลายสายพันธุ์สำหรับตรงนี้จะเป็นไซส์กระถาง2 นิ้ว นี่ตรงนี้เป็น กลุ่มไมโอสติกมาเป็นกิโกะ นี่ครับเมล็ดแถว ฝักที่แตกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้กิโกะกิโกะก็คือลักษณะที่เป็นบ้างๆขึ้นมาอย่างนี้
เป็นบ้างเป็นชั้นยังสวยเลย แต่อันนี้ฟอร์มน่ารักมากเลยเนี่ย ฟอร์มแบบกระชับกระชับใหญ่ๆ
ถ้าใครมาอยากรู้ราคาก็หยิบไปให้ คุณภูเขาเขาเดี๋ยวเขาก็จะบอกราคาเรา ใส่ตะกร้าไปวางนะครับวางรวมๆไป นี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์
ต้นนี้ออกดอกละ
นี่แล้วก็ตรงนี้ เป็นทุนรวมแผงคอม้าด่าง
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่แล้วก็สวยมาก
นี่ ด่างด้วยนี่เห็นดอกไหมไม่เคยเห็นดอกเขานะนี่ เขามีดอกด้วย ดอกน่ารักมากเลย
แผ่นกอม้านี่เป็นไม้ที่สวยนะครับราคาจะค่อนข้างสูงหน่อย
นี่พี่ชาร์
จะโตช้า
ต้นนี้ด่างสวยมากเลย ด่างสวยมาก
นี่ครับต้นนี้ ยังสวยเลย
ด่างกระจายทั่วทุกภู ส่วนอันนี้น่ารักจัง คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นคังคก
เกโล
นี่
อันนี้น้องเกโลแต่อันนี้ไซส์พ่อแม่เกโลพ่อแม่พันธุ์
อันนี้คือต้นใหญ่นะครับคังคกเหลี่ยม
พี่ว่ามันดูไม่เหมือนกบไหมมันดูเหมือนก้อนหินมากกว่าต้นใหญ่ๆว่าไหม
นี่ นี่เขาติดฝัก
นี่
ลักษณะฝักเขาจะเป็นแบบนี้
อันไหนคือฝักนี่ใช่ปะนี่คือฝักเขา อ๋อแต่ถ้าดอกเขาจะมีประมาณนี้ใช่ปะ มีไม้อบน้ำด้วยแต่จองหมดละ
นี่อันนี้ไม้โขดคืออะไรอันนี้เราไม่รู้จัก แต่ว่า
เดี๋ยวตั้งถือให้ดู
ใบน่ารักมาก
อ่ะเดี๋ยวตั้งจะถือโขดให้ดูนะ นี่
นี่เป็นไม้โขด
โขดออกสีชมพูออกน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
ดูใบเขานี่ใบเขาจะเป็นขนๆ
มีความเป็นกำมะหยี่
อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรไม่รู้จัก
ใช่ โอ้โอ
นี่มีดอก
ดอกน่ารักมากเลย จะเป็นยิมโน กราฟตอ นี่แต่อันนี้จะเป็นหลากหลายสายพันธุ์เลยมีอิรุสมุอันนี้มีช้างหนามสั้นด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไม้กราฟ
มีคามิเน่สตอก็มีนะ อันนี้คือเยอะแยะไปหมดเลย
แต่วันนี้เราจะมาตามหาไมริโอกัน ไมริโอแล้วก็ช้างที่เรามาที่อยากได้วันนี้ นี่ครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีต้นไม้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน
ได้แล้วตะกร้าเรา ชอบตรงนี้จัง
นี่โอ้โหโรงเรือนนี้จะบอกว่า ไม้ระดับเทพๆทั้งนั้นเลย
ใหญ่อู้พี่อันนั้นคือช้างไหมอ่ะ คือช้างใหญ่มาก ไม่เคยเห็นช้างต้นใหญ่ขนาดเนี้ยใช่ไหมใช่ช้างปะ หรอ
นี่มาริโอ โอ้เข้ามาแป๊บเดียวคือแบบ ร้อน
อากาศคือเหมือนทะเลทรายจริงๆเลยในเนี้ย
นี่โลโฟ
โลโฟด่าง แผงคอม้าด่าง คือข้างในเนี่ยจะน่าจะเป็นไม้ที่ใหญ่อู้อันนี้แผงคอม้าสวยมากเลยอะ
นี่อันนี้
เป็นไม้ที่แบบใหญ่ๆเนาะพี่ชาเนาะ โห
ในนี้คิดว่าราคาจะค่อนข้างสูงอยู่ดู เพราะว่าเป็นไม้ที่อายุเยอะแล้วก็ สวยๆทั้งนั้นเลยไม่แน่ใจว่าในนี้เขาขายหรือเปล่า นี่ครับ
ต้นนี้สวยจัง ด่างส้ม
เห็นความสวยแล้วก็ขนาดแล้ว ไม่กล้าหยิบไปถามราคาเลย กลัวตังค์ไม่พอ เดี๋ยวเราจะไปหาขนาดที่มันเล็กๆลงหน่อย ใครที่จะมานี่แนะนำมาช่วงเช้าๆนะครับ อากาศน่าจะเย็นหน่อย ผมมาถึงนี่ประมาณ5 โมงเช้า ก็ ถือว่าร้อนมากๆเลย สวยมากอะ ตอนนี้คือแบบงามมากอะ ขนาดใหญ่มากอะ นี่เทียบกับมือ น่าจะใหญ่กว่าหัวผมนะ อยู่มากี่ปีไอ้นี่ไง
ไม่เคยเห็นดอกไง แต่รู้ว่าดอกสวยมาก
ดอกคล้ายๆแอสโต
หยิบออกมาให้หน่อยหน่อยได้ปะ
ชื่ออะไรนะ รูทเทนเบอร์เกีย
ไหนหยิบออกมาให้ดูหน่อย
กินไม่ได้หนามมันแหลม
<laughs> พยายามจะเอามาให้ทุกคนดูแต่ว่ามันดูไม่ได้อ่ะ หนูจะพยายามซูมเข้าไป
เป็นแคคตัสอากาเว่
แต่มันสวยมากเลยนะ
รูทเทนเบอร์เกีย น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดเคยซื้อมาต้นหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเป็น แอสโตเป็นกลุ่มแอสโตก็เลยซื้อมา
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ภาพรวมๆนะ เราจะค่อยๆแพนกล้องไป คือที่เนี่ยนะคะ ถ้าใครสนใจจะมานะ เข้าไปดูในเพจกระท่อมลุงจรก่อนก็ได้นะ หรือโทรมาถามก็ได้นะคะ เพราะว่าบางวันเขาก็หยุดเนาะ แต่ว่าที่หนูมาเนี่ย คือหนูดูแล้วนะคะว่า
ต้องโทรมาสอบถามเขาก่อน
ใช่ หนูดูแล้วนะคะว่า เขาไม่หยุด ก็เลยอ่ะ มา